นะคะกลับมาเจอกับจอยช่อง Joy Ca นะคะ คลิปนี้คือคลิป Cha ching นะคะ อยากจะบอกว่าถ้าเป็นแม่ค้าเหมือนกัน หรือว่าอยากจะเรียนรู้แบรนด์สินค้าอเมริกานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจอยจะแชร์ให้ดูว่าขายอะไรได้สัปดาห์เริ่มต้นเดือนมีนานะคะแม่ค้าจะพยายามรีบเร่งทำคลิปออกมาให้เสร็จของเดือน 3 เพราะตอนนี้เราอยู่เดือน 4 กันแล้วนะคะ แม่ค้ารีบเร่งทำงานมากเลยโอเค จอยขายได้ทั้งใน eBay แล้วก็ Poshmark นะคะ ก็เงินที่ได้ตีเป็นเงินไทยเนาะ1สัปดาห์จอยได้กำไรนะคะ 25,542 บาทนะคะ อันนี้คือตัวเลขคร่าวๆนะคะ ขายใน eBay จะโดนหักประมาณ 18%ขายใน Poshmark จะโดนหัก 20%นะคะ เปิดร้านใน eBay เสียรายเดือนนะคะ จอยเสียเดือนหนึ่งตกประมาณ 60 เหรียญนะคะ แล้วก็ขายใน Poshmark เนี่ย เราไม่เสียรายเดือน แต่ว่าเขาจะมี Poshel VA นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการขายสินค้านะคะ คือแชร์ช่วยแชร์สินค้านะคะ offer ลูกค้ากลับนะคะ ถ้าใครชอบสินค้าในร้านของเรารายเดือนน่าจะอยู่ประมาณสัก 25 เหรียญถึง 30 เหรียญนะคะ ถ้าจอยจำไม่ผิดเนาะก็ถ้าใครขายในPoshmark นะคะ แนะนำให้ใช้โปรแกรมนี้นะคะ ช่วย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 ให้เราขายสินค้าได้ดีเพิ่มมากขึ้นจริง ๆนะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เสียรายเดือนในการขายของเขานะคะ อย่างน้อยเราใช้โปรแกรมเนี้ยมันช่วยได้เยอะเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่าว่าจอยขายอะไรได้ เดี๋ยวจะเริ่มใน eBay ก่อนนะ ให้ดูลักษณะสินค้าว่าขายลักษณะแบบไหนไป ดูชื่อแบรนด์นะคะ แล้วดูพวกคำ keyword ที่จอยใส่ไว้ในคำ title นะคะ ว่าจอยใช้คำ keyword ประมาณไหนบ้าง โอเค เรามาเริ่มต้นตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ยคือแบรนด์ Gore-Tex นะคะ แบรนด์นี้จะเป็นชุดว่ายน้ำซะส่วนใหญ่เนาะ แล้วตัวเนี้ยจอยไปเจอมันเป็น cover up นั่นเอง ซื้อมา 8 เหรียญที่ร้าน TJ Maxx นะคะ ตอนที่เขาลดราคาป้ายเหลืองขายไป 25 เหรียญ จัดส่งออกต่างประเทศแคนาดานะคะ ลูกค้าเป็นคนจ่ายค่าขนส่ง ค่าขนส่งประมาณ 20 เหรียญนะคะ ต่อมา Rachel Zoe นะคะ อันนี้เป็นสไตล์ palazzo ก็จะเป็นแบบสไตล์ขากว้างนะคะ แล้วเป็นผ้าลินินนะเหมาะที่จะใส่ช่วงซัมเมอร์ อันนี้เป็นของมือสองนะ ซื้อมา 6 เหรียญ49 ที่ร้าน Goodwill ขายไปที่ 22 เหรียญนะคะ บอกไว้ก่อนว่าส่วนมากเสื้อผ้าของจอยจะอยู่ในสภาพที่ดี ถ้าตัวไหนมีตำหนิคิดว่ามันไม่หนักมากอะไรเงี้ย จอยก็โพสต์ขายเนาะ แต่ถ้าอะไรมันแบบมันดูเก่ามากๆอะไรเงี้ย ก็เลี่ยงที่จะไม่ขายดีกว่าเนาะ ต่อมา Lands End ค่ะ อันนี้ได้มาจากเมืองไทยต้นทุนจอย 3 เหรียญนะคะ จอยขายไป 15 เหรียญที่ขายได้เพราะว่าเป็นลายไก่ บอกแล้วอะไรที่เป็นลายเก๋ๆแปลกๆอ่ะจอยชอบซื้อเอามาขายมากเลย แล้วตัวนี้มีตำหนิช่วงคอค่ะ มันจะมีรอยเลอะ แต่ว่าจอยซักแล้วซักก็ยังไม่ออกเนาะ ก็เลยบอกลูกค้าว่าเราได้ซักเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ยังมีรอยตำหนิอยู่ ลูกค้าบางคนเขาก็โอเค เพราะว่าด้วยลวดลายอะค่ะ มันเป็นลายแบบเต็มอยู่แล้ว แล้วแค่รอยเลอะนิดเดียวมันมองไม่เห็นนะคะ ลูกค้าก็ซื้อไปอย่างง่ายดายนะคะ ขายไปที่ 15 เหรียญเนาะ โอเค ต่อมา Democracy นะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้าน Goodwill เป็นกางเกงยีน 7 เหรียญ 49 ขายไปที่ 26 เหรียญนะคะ อันนี้เป็นทรง skinny เนาะ ปีนี้ skinny ขายไม่ดีพยายามหาเป็นกางเกงทรงขากว้างมาขายนะคะ ต่อไปเป็น Old Navy นะคะ ช่วงนี้ตอยเจอแบรนด์นี้ค่อนข้างเยอะมาก ซื้อมา 6 เหรียญ 49 ที่ร้าน Goodwill จอยขายไปที่ 20 เหรียญนะคะ ต่อมาแบรนด์ CC Sequin นะคะ ซื้อมา 6 เหรียญ 50 เซนต์ที่ร้าน Marshalls นะคะ ตอนจอยกลับมาจากเมืองไทยตอนเดือนกุมภาแวะไปช้อปปิ้ง แล้วสาขาเนี้ยเป็นสาขาที่ยังมีป้ายเหลืองอยู่ก็โชคดีได้ตัวนี้มานะคะ จอยขายไปที่ 26 เหรียญ ต่อมา True Destinations นะคะ อันนี้ได้มาจากเมืองไทยอีกแล้วนะคะ ต้นทุน 3 เหรียญ ขายไป 15 เหรียญ 55 เซนต์นะ ใครเจอแบรนด์นี้ก็ลองเลือกซื้อมา ส่วนมากเสื้อผ้าเขาจะเป็นสไตล์ที่แบบ cover up ใส่ไปทะเลซะส่วนใหญ่นะคะ แบรนด์นี้ต่อมาเป็นแบรนด์ Garnet Hill นะคะ อันนี้เป็นของใหม่ ซื้อมาจาก Goodwill ราคา 4 เหรียญ 99 ขายไปที่ 27 เหรียญนะคะ ตอนแรกจอยตั้งราคาแพงนะคะ แล้วก็ปรับราคาลงมาก็เลยขายได้เนาะ ต่อมาเป็นเสื้อ blazer นะคะ Illy Tali นะคะ ซื้อมา 7 เหรียญ 99 ขายไป 40 เหรียญนะคะ ขายไปได้ราคาดีมากเลยนะคะ ส่วนมากถ้าเป็นของใหม่สไตล์ blazer เนี่ย จอยขายประมาณ 100 เหรียญนะคะ ของใหม่อันนี้เป็นของมือสองขายได้ 40 เหรียญถือว่าดีมากเลยเนาะ ต่อมาแบรนด์ Talbot นะคะ เป็นแบรนด์ที่จอยชอบขายซื้อมาจากร้าน Goodwill นะคะ ราคาอยู่ที่ 6 เหรียญ 49 นะ เป็นทรงกางเกงขายไปที่ 28 เหรียญค่ะนะ เป็นของใหม่นะตัวเนี้ยนะคะ ต่อมาเป็น Abercrombie ค่ะ ซื้อมาจากร้านTJ Maxx สาขาใกล้บ้าน ซื้อมา 19 เหรียญ 99 นะคะ ขายไป 45 เหรียญแนะนำเลยนะคะ ทรงกางเกงทรงนี้เป็นทรงพีทนะคะ ถ้าใครไปเจอที่ TJ Maxx หรือ Marshalls นะคะ ส่วนมากราคาจะประมาณนี้แหละ 19 เหรียญ 99 ลองเลือกซื้อมาขายจริงๆ จอยเจอสีครีมด้วย แต่ว่าสีครีมน่ะ มันมีรอยตำหนิไงมีรอยตำหนิคือมันเยอะไป มันทำความสะอาดไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้เอามา เนาะต่อมาเป็น Jane Delancey อันนี้เป็นลายนกนะคะ ลายนี้จอยขายน่าจะ 4 ตัวแล้ว แล้วตัวนี้ได้มาจากเมืองไทยนะคะ 3 เหรียญขายไปที่ 18 เหรียญเป็นตัวใหญ่ไซส์ใหญ่เนาะ ต่อมาแบรนด์ Zara นะคะ อันนี้เป็นอัลพาค่านะคะ เนื้อผ้าได้มา 9 เหรียญ 99 ที่ร้าน Marshalls ขายไปที่ 25 เหรียญตัวนี้ขายไปถูก เพราะว่าจอยมี 2 ตัว แล้วตัวเนื้อผ้าอัลพาค่าเนี่ย มันไม่มีผ้า lining ข้างในเวลาใส่แล้วมันจะ sheer เนาะจอยก็เลยขายไปให้ราคาถูกนะคะ ต่อมา Seoni ค่ะ หาซื้อได้ที่ร้าน TJ Maxx แล้วก็ Marshalls เนาะแต่ว่าตัวนี้จอยได้มาจากร้าน Goodwill ราคา 5 เหรียญ4 5เหรียญ49 เป็นของใหม่ขายไปที่ 30 เหรียญนะคะ ต่อมาแบรนด์ Zara กางเกงยีนนะคะ ซื้อมาน่าจะปีที่แล้วต้นปีนะคะ ซื้อมาที่ 12 เหรียญ99 ขายไปที่ 39 เหรียญส่วนมากกางเกงยีนแบรนด์นี้ส่วนมากจะขายตั้งราคาอยู่ที่ 39 49 หรือว่า 59 ขึ้นอยู่กับลักษณะทรงกางเกงนะคะ ต่อมาโคโคโมค่ะ อันนี้ได้มาจากเมืองไทยนะคะ ราคาอยู่ที่ 3 เหรียญนะคะ จอยขายไปที่ 20 เหรียญนะคะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ใหม่ที่จอยเพิ่งเรียนรู้ แล้วจอยก็เอามาจากเมืองไทยน่าจะประมาณสัก 4 หรือ 5 ตัว ตอนนี้น่าจะขายไป 2 หรือ 3 ตัวแล้ว ถ้าใครเจอแบรนด์นี้ลองเลือกซื้อมาแล้วกันนะ ต่อมากางเกงแบรนด์ Loft นะคะ ได้มา1เหรียญ75 เซนต์ที่ร้าน Goodwill Outlet ขายไปที่ 15 เหรียญ แต่ว่าตัวนี้อยู่กับจอยมานานมากนะ อยู่เกิน 5 ปีอะอยู่เกิน 5 ปี คือถ่ายรูปใหม่แล้วถ่ายแล้วถ่ายอีก ปรับเปลี่ยนคำ title description คือปรับเปลี่ยนเยอะมากนะ สุดท้ายแล้วเนี่ย เอามาถ่ายรูปใหม่ มาคิดคำ title ใหม่อะไรใหม่ สุดท้ายก็ขายได้ดีใจมากเลยนะคะ ในที่สุดก็ขายออกไปได้นะ ต่อมาเป็น blazer นะคะ แบรนด์ Ralph Lauren นะคะ อันนี้ซื้อมา 7 เหรียญ99 ขายไปที่ 35 เหรียญ ต่อมาแบรนด์ Zara ของใหม่ ซื้อจากร้าน TJ Maxx นะคะ ซื้อมาที่ 19 เหรียญ99 ขายไปที่ 74 เหรียญ แล้วจัดส่งไปที่เนเธอร์แลนด์นั่นเอง แต่ว่า ลูกค้าเนี่ยเขาส่งข้อความหาจอยใช่เปล่าเขาบอกว่าอุ๊ยเขาเช็กของยังมาไม่ถึงเลย แล้วมันขึ้นโชว์ว่าสินค้ามันจะตีกลับมาให้จอยที่อเมริกานะคะเขาบอกว่าเขาอยากได้สินค้าเขาไม่อยากได้เงินคืนหรืออะไรเลยช่วยติดต่อให้เขาหน่อยได้ไหมนะจอยก็โอ้โฮ เยอะเลยอะคือพยายามโทรหา eBay ก็โทรหายากมากเลยนะตอนนี้มันพยายามให้เราคุยกับบอตเนาะจอยก็เข้าไปในเว็บไซต์ของน่าจะเป็น UPS มั้งคะที่เป็นจัดส่งไปที่เนเธอร์แลนด์เนาะก็ เช็ก tracking number นะคะ ก็มันก็ยังไม่โชว์ มันยังไม่โชว์ สุดท้ายมันก็โชว์ว่าโอเค เดี๋ยวสินค้าจะจัดส่งพรุ่งนี้นะคะ จอยก็แบบวนเวียนหาคำตอบให้เขาให้ได้ว่าเฮ้ยเราจะต้องอะไรยังไง ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ในการที่เราจะเคลียร์ปัญหากับลูกค้านะคะ เราก็บอกลูกค้าโอเค เราเช็ค UPS ให้แล้วนะ สินค้าน่าจะถึงภายในพรุ่งนี้เขาบอกเขาก็เช็คนะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นอัปเดตเหมือนที่ตอนจอยเช็คนะคะ จอยก็เลยบอกเขาว่าโอเค ถ้าพรุ่งนี้ได้หรือไม่ได้สินค้ายังไงอะให้แจ้งบอกจอยด้วย เราจะได้ช่วยดำเนินการติดตามเรื่องนะคะ ก็สุดท้ายแล้วเขาได้รับสินค้าค่ะ เขาบอกว่าภรรยาเขาอะชอบเสื้อ blazer มากเลย เขาก็ขอบคุณมากๆนะที่แบบติดตามเรื่องให้เขาไม่ได้ทิ้งให้เขาติดตามเรื่องเองอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ให้ feedback ในร้านของจอยดีด้วยนะ ให้แบบเป็นภาษา Spanish นะคะ ก็จอยจะบอกว่า feedback เนี่ยมันมีผลต่อการที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าของเรา ถ้าใครว่างๆเนาะ ลองแวะเข้าไปดูในร้านของจอย แล้วลองไปดู feedback ของจอยว่าเป็นยังไง ส่วนมากเนี่ยจอยจะส่งสินค้าเร็วนะคะ จอยจะส่งสินค้าวันเว้นวัน ถ้าวันไหนขายดีจอยส่งทุกวันนะคะ แล้วถ้าตอนไหนที่จอยกำลังจะออกไปซื้อสินค้าแล้วขายได้พอดีจอยก็จะแพ็คแล้วก็เอาไปส่งทันที 1 เราส่งสินค้าเร็วใช่ไหมคะ ลูกค้าได้รับสินค้าเร็วเขาจะชอบ 2 การแพ็คสินค้าจอยเคยแพ็คโดยใช้แค่กระดาษอะค่ะ แค่กระดาษแล้วก็แบบติดสติกเกอร์อะไรเงี้ย ลูกค้าไม่ค่อยชอบ ไม่เหมือนเราแพ็คใส่ถุง ลูกค้าชอบแพ็คใส่ถุงมากกว่า ถามว่าถุงแพงไหม ถุงแพงนะ จอยซื้อพันร้อย ถ้า100ใบมันจะอยู่ประมาณสักแบบ400บาทหรือ350ประมาณเนี้ย แล้วจอยซื้อทีจอยซื้อแบบเป็นพันใบไปเลย ราคามันก็จะถูกลงเนาะ แต่ว่าลูกค้าชอบแบบนี้มากกว่า แล้วถุงแต่ก่อนน่ะ จอยจะเลือกซื้อถุงมันจะเป็นเสียงดัง เนี่ย ถุงมันจะเป็นเสียงดังอย่างนี้ แต่ว่าถุงอันใหม่ที่จอยเลือกมา มันจะนิ่ม แล้วมันไม่มีเสียง แล้วสามารถยัดเสื้อผ้า ความหนาได้มากกว่า ถุงมันไม่แตกนะคะ ถ้าเป็นแบบถุงเสียงดังๆอย่างเงี้ย ข้างๆอ่ะชอบแตก อันเนี้ยไม่แตกใช้งานดีมากเลยนะ รุ่นนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกจอยแพ็คแบบนี้ จะเห็นได้ว่าสินค้าของจอยทุกตัว เวลาจอยถ่ายรูปเสร็จ คือจอยรีดเสื้อผ้าแล้วเนาะ รีดเสื้อผ้าแล้วโพสสินค้าอะไรเสร็จสรรพ ทุกตัวจอยแพ็คหมด แล้วเวลาที่เราจะจัดส่งอ่ะ เราก็แค่มาหยิบเนาะ แค่มาหยิบแล้วก็เอาไปใส่ถุงจัดส่ง แล้วมีแฟนคลับถามจอยมาว่าสต็อกของจอยอะ จอยมีวิธีการยังไง ขอนอกเรื่องหน่อยเนาะ เพราะว่ายืนตรงนี้พอดีพูดถึงเรื่องสต็อกเนาะ มีแฟนคลับถามจอยมาว่าจอยจัดการกับสต็อกยังไงบ้างนะคะ จอยซื้อของมาปุ๊บ จอยทำสต็อก จอยจะจดใส่สมุดเนาะ แต่ก่อนน่ะต้องมาคีย์ลงคอมรู้สึกว่ามันช้า เขียนดีกว่า ง่ายดีของมาปุ๊บเราก็เขียนนะคะ จอยก็จะเขียนเลยว่าจอยซื้อสินค้ามาเนี่ย ซื้อกี่ตัว ซื้อเมื่อวันที่เท่าไหร่ สินค้าแบรนด์อะไร สีอะไร ไซส์อะไรนะคะ ซื้อมาราคาเท่าไหร่ เสร็จแล้วอ่ะ การทำสต็อกของจอยอ่ะ 1 ลังอะค่ะ เทียบเท่ากับเดือนหนึ่งเนาะ ถ้าเดือนนั้นจอยซื้อเยอะ มันก็จะมีหลายลัง แล้วข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นรหัสของรายเดือนนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ อันนี้คือจอยซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว ของที่อยู่ชั้นตรงนี้คือของเมื่อปีที่แล้วเนาะ ซื้อมาปีที่แล้วก็คือ 2004 เลขข้างหน้าก็จะเป็น 24 จอยซื้อมาเดือน 9 เลขตรงนี้ก็เป็น 9 ก็คือ 249 อันนี้คือรหัสสินค้าของจอย เสร็จแล้วสินค้าทุกตัวอย่างที่บอกจอยแพ็คแล้วจอยจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าตัวไหนอ่ะมันอยู่รหัสไหนก็อย่างที่บอกว่าจอยทำรหัสสต็อกสินค้าเนาะ เนี่ยค่ะจอยก็จะมีอย่างนี้ ด้านหน้าเนี่ยคือรหัสสินค้า 2150 ก็เท่ากับว่าตัวเนี้ยจอยซื้อมาเป็นตัวที่ 2,150 เดือน 9 เนี่ยจอยซื้อสินค้าเกิน 2,000 ตัวเข้าไปแล้ว แล้วข้างหลัง 249 เห็นปะ 249 อันเนี้ยก็คือช่วงเดือนที่จอยซื้อมา นั่นแหละ นี่แหละคือยกตัวอย่างให้ดูว่าจอยจะหาสินค้าเจอได้ยังไงก็ทำรหัสเอาไว้เสร็จแล้วตอนที่เป็น description นะคะ จอยก็จะมีรหัสลงในนั้นเนาะ จอยก็จะรู้ว่าสินค้าควรอยู่ไหน แต่ถามว่าเคยพลาดไหม มีพลาดนะ อยู่หลงลังบ้าง บางทีแบบเราเรียงของใหม่อะไรใหม่ ของแบบไปหลงลังหาไม่เจอมีเหมือนกัน หาเป็นชั่วโมงก็หาไม่เจอ cancel สินค้าสุดท้ายแล้วมาเจอตอนหลัง มีเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มีขนาดเราทำแบบว่าเป็นสต็อกอะไรเรียบร้อยก็ยังเคยมีหลงเลยนะคะ ก็อันนี้นี่แหละเนาะ โอเค ต่อมานะคะ แบรนด์ J. Crew ค่ะ อันนี้ซื้อมา 2 ปี ก็อย่างที่บอกสินค้าตัวไหนขายไม่ดีนะคะ ไปหยิบเอามาถ่ายรูปใหม่ แก้ไขคำ title ใหม่ description ใหม่ ใส่ธีมลงไปเยอะๆนะคะ ก็ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไปที่ 15 เหรียญนะคะ ซื้อมาจากร้าน Goodwill เนาะ ต่อมาคือแบรนด์ Zara นะคะ อันนี้ตอนซื้อตอนที่เขาเซลล์ตอนต้นปีนะคะ ซื้อมา 14เหรียญ99 ขายไปที่ 40 เหรียญนะคะ ต่อมา Lucky Brand ค่ะ อันนี้ซื้อมาจากร้าน Goodwill ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไปที่ 25 เหรียญนะคะ ต่อมา Nicole Miller สไตล์แบบนี้ย้อนไป 2 ปีที่แล้วออกมาเยอะมากเลยนะคะ ปีที่แล้วเนี่ย ไม่มีเลย ปีนี้ก็ไม่มีนะคะ จอยซื้อมาตอนเซลล์เนาะ 8 เหรียญขายไป 25 เหรียญนะคะ ต่อมาแบรนด์ Zara ซื้อตอนเซลล์ต้นปีเหมือนกันค่ะ ก็ซื้อมาอยู่ที่ 12 เหรียญ 99 เนาะ ขายไปที่ 39 ลูกค้าไม่ต่อเลย ต่อมา Cable นะคะซื้อมาที่ 6 เหรียญ 50 เซนต์ที่ร้าน Marshalls ป้ายเหลืองนะคะ ขายไปที่ 35 เหรียญลูกค้าไม่ต่อเหมือนกันต่อมาตัวสุดท้ายแบรนด์ Zara ซื้อเมื่อตอนปีที่แล้วตอนที่เขาลดราคาหลังซัมเมอร์นะคะ ซื้อมา 12 เหรียญ 99 ขายไปที่ 50 เหรียญตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 129 เหรียญนะคะ จอยขายไปที่ 50 เหรียญเนาะ อันนี้คือสินค้าที่ขายได้ในeBay ต่อมาเรามาดูใน Poshmark นะคะ Poshmark จะขายได้น้อยกว่า eBay นะคะ แต่ว่าก็ยังขายได้นะ ยังเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ขายสินค้าได้นะคะ โอเค แบรนด์ J. Crew อันนี้เป็นของผู้ชายได้มาจากร้าน Goodwill นะคะ ซื้อมา 6 เหรียญ 49 เป็นของใหม่ขายไปที่ 27 เหรียญ ต่อมา Lilly Pulitzer อันนี้เป็นสไตล์รุ่นเก่านะคะ ซื้อมา 4 เหรียญ 99 ที่ร้าน Goodwill ขายไปที่ 22 เหรียญนะคะ ต่อมาแบรนด์ Talbots นะคะ เป็น blazer ซื้อมา 7 เหรียญ 99 ที่ร้าน Goodwill ขายไปที่ 28 เหรียญ ถ้าเป็นของใหม่จอยจะตั้งราคาอยู่ประมาณ 59 เหรียญนะคะ อันนี้เสื้อแบรนด์ Talbots เหมือนกันจะเห็นได้ว่าเป็นลายดอก โทนสีจะเป็นโทนสี chambray ได้มาจากเมืองไทยค่ะ 3 เหรียญขายไป 17 เหรียญนะคะ ลายนี้จอยรู้อยู่แล้วว่าขายได้ เพราะว่าจอยเคยขายไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ พอไปเจอที่เมืองไทยก็เลือกซื้อกลับมาคนบางคนเข้ามาดูจอยอาจจะสงสัยอะไรซื้อจากเมืองไทยเมื่อตอนต้นปีมกราค่ะ จอยกลับไปเมืองไทยมาแล้วประจวบเหมาะว่าบริษัทของแม่จอยกับน้องชายอ่ะ ปกติเขาขายเสื้อผ้าออนไลน์อยู่แล้ว แต่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่เอามาจากประตูน้ำใช่ไหมคะ แต่ว่าเขามีช่องใหม่ก็คือขายเสื้อผ้ามือสองจากอเมริกาด้วย แล้วประจวบเหมาะว่าอ่ะเราถนัดไง เราถนัดแบรนด์อเมริกาอยู่แล้ว แล้วเรากลับไปเจอสินค้าราคาถูกกว่าที่จอยซื้อที่อเมริกาอีกนะคะ จอยก็เลยหิ้วสินค้านะคะ เอากลับมาขายที่อเมริกานะ จอยถึงบอกว่าสินค้าจากเมืองไทย สินค้าจากเมืองไทยก็อันนี้นี่แหละ ถ้าใครอยากมีเสื้อผ้าอเมริกาใส่ในราคาที่ถูก ส่วนมากเขาขายไม่ถึง100บางวันแบบซื้อ1แถม1กางเกงขายตัวละ100 บาทอะไรเงี้ย ลองไปติดตาม เดี๋ยวจอยใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ อีกช่องทางหนึ่งด้วยถ้าใครอยากมีเสื้อผ้าอเมริกาใส่ในราคาสบายกระเป๋านะคะ ลองไปติดตามทุกวันจะมีแบบสินค้าใหม่ มีเสื้อแจ็คเก็ต มีเสื้อ มีกางเกงอะไรเงี้ย ลองไปติดตามดูเนาะ ราคาถูกมากเนาะ อย่างที่บอกจอยก็เลยต้องเลือกซื้อเอากลับมาขายนะคะ แล้วก็ขายได้ด้วย ขายได้ตลอดเลยเนาะ ต่อมาเป็นกางเกง Abercrombie ค่ะ อันนี้ ได้มา 10 เหรียญซื้อมาตอนเขาลดราคานะคะ จอยขายไปที่ 45 เหรียญค่ะ ต่อมา Zara นะคะ อันนี้ได้มาจากร้าน TJ Maxx เนาะซื้อตอนถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อ 14 เหรียญ99 ขายไปที่ 40 เหรียญนะ ต่อมาเป็นเสื้อ Zara ค่ะ ซื้อมา 14 เหรียญ99 ที่ร้าน Marshalls ขายไปที่ 32 เหรียญจะเห็นได้ว่าปีนี้เขาฮิตเป็นสไตล์ยีนกันนะ ยังฮิตอยู่ ต่อมาเป็น Zara กิโมโนนะคะ อันนี้จอยซื้อมา 9 เหรียญ99 เมื่อปีที่แล้ว ถ้าใครติดตามตั้งแต่ปีที่แล้วจะเห็นว่าจอยออกไปช้อปปิ้ง TJ Maxx Marshalls นะ แล้วเจอแบรนด์ Zara ค่อนข้างเยอะมาก แล้วสไตล์กิโมโนเวลาจอยเจอคือเหมาหมดเลย อยากจะให้ปีนี้มีอีก ไม่รู้ปีนี้จะมีอีกไหมนะ เจอกิโมโนแล้วเจอเป็นกางเกงนะกางเกงซื้อมาเป็น 10 ตัวคือขายหมด กิโมโนจอยได้มาส่วนมากจะเป็นไซส์ M นะคะ ตอนนี้น่าจะเหลือในร้านอยู่แค่ 2 ตัวนะ เวลาเจอก็เหมาหมดนะ ช่วงแรกจอยเจอ 9 เหรียญ99 พักหลังๆมาเขาขาย 14 เหรียญ99 14 เหรียญ99 ไม่ซื้อเพราะว่าเรายังมีอยู่เนาะตัวนี้จอยขายไปที่ 50 เหรียญนะคะ ต่อมา CC ค่ะ อันนี้จำได้เลย ซื้อเมื่อปีที่แล้วต้นปีลดราคาป้ายเหลือง 4 เหรียญขายไปที่ 35 นะคะ ทุกวันนี้ยังเจ็บใจอยู่เลย ว่าณตอนนั้นวันนั้นไปอ่ะคือ 4 เหรียญหมดเลยอ่ะ เออ มันเป็นการเซลล์น่าจะ 3 วันสุดท้ายนะคะ แล้วไปสาขาแบบไกลบ้านนิดนึง แล้วแบบเราไม่เคยขาย Sequin ไง เออ ด้วยที่ความไม่เคยขาย Sequin แล้วแบรนด์ CC มันก็ไม่น่าจะขายได้แพงอะ เออ เราคิดอย่างนี้คือณตอนนั้นเราไม่มีเวลาเช็คดูในแอปอะไรเลย คือดูอะไรซื้อมาได้ก็ซื้อมา แล้วก็ซื้อมาแบบอย่างละสีหนึ่งซื้อมาแบบตัว 2 ตัวแค่เนี้ย แต่ในร้านแบบมีเยอะมาก แล้วพอเรากลับมาบ้านอะเรามาทำการบ้านโอ้โฮเขาขายกันตั้ง35 เหรียญ40 เหรียญ นึกในใจอยากกลับไปอีก อยากกลับไปอีก แต่ว่าโอ้โฮต้องขับรถไปไกลอีก ก็เลยเออไม่ไปดีกว่า ไปดูสาขาอื่นใกล้บ้าน แต่สาขาอื่นใกล้บ้านลดราคา 6 เหรียญ 8 เหรียญ มันไม่เหมือนสาขานั้นที่ 4 เหรียญนะคะ แล้วพลาดไง พลาด แล้วพอมาต้นปีนี้ก็ดันไม่อยู่อีก ไปกลับเมืองไทยแล้วกลับมานะคะ ก็ไม่ทันเซลล์นะคะ จอยเลยอยากจะบอกว่าถ้าใครเจอแบรนด์นี้ CC เป็นลักษณะสไตล์นี้นะ ให้ซื้อมาต่อให้ซื้อ 10 เหรียญก็ยังขายได้ ขาย 25 หรือ 35 ก็ยังขายได้เนาะ ก็ลองดูละกันต่อมา อันนี้เป็น blazer นะคะ Talbot ซื้อมา 7 เหรียญ99 เขาซื้อ 3 ตัวเนาะ เดี๋ยวจอยรวมราคาให้ฟังทีเดียว แล้วก็ Ann Taylor นะคะ จอยซื้อมา 6 เหรียญ49 นะคะ อีกตัวหนึ่งคือ Tahari Sweater ค่ะ ตัวนี้ซื้อมา 5 เหรียญ49 รวมกันทั้งหมด 3 ตัวจอยขายไปเท่าไหร่เดี๋ยวนะ อ๋อ3ตัวเขา offer จอยมา 70 เหรียญนะคะ จอยก็ขายไปค่ะ ให้ลูกค้าได้เอาไปใส่เนาะ 70 เหรียญ ต่อมาแบรนด์ Levi's ค่ะเป็นกางเกงยีน ซื้อมาจากร้าน TJ Maxx ใกล้บ้านนะคะ 19 เหรียญ99 ค่ะ ขายไปที่ 41 เหรียญ แล้วคนชอบเยอะมาก รู้สึกว่ากางเกงยีนอะถ้าเป็นไซส์ 27 28อะขายค่อนข้างเร็วนะคะ พอขายได้ใช่ไหมจอยก็รีบกลับไป แต่กลับไปหลังจากนั้นอีก1สัปดาห์ ไอ้ไซส์เล็กอะมันไม่เหลือแล้ววันนั้นไปรู้สึกน่าจะมี 3-4 ตัว แล้วด้วยจอยไม่ค่อยได้ถนัดขายแบรนด์นี้เท่าไหร่เนาะ แล้วมันก็ไม่ได้ลดราคาด้วยก็เลยเอามาแค่ตัวเดียว พอขายได้กลับไปมันไม่มีแล้วค่ะ มันเหลือแต่ไซส์ใหญ่ อันนี้ของอยู่ตรงนี้เลยหยิบให้ดูได้ เหลือแต่ไซส์ใหญ่จอยไปได้ไซส์ 29 มา 2 ตัว เนี่ยค่ะลายจะเป็นประมาณนี้ โอ้ คือมีบางคนขายเขาขาย 69 เหรียญไง แต่จอยตั้งราคาถูกกว่าเขาเนาะ มันก็เลยขายได้เร็วมากกว่านะคะ ต่อมาเป็น Annie Klein นะคะ ตัวนี้ได้มา7เหรียญ99 ขายไปที่ 35 เหรียญ ลูกค้าต่อแล้วต่ออีก คือต่อ offer ประมาณเกือบ 1 สัปดาห์ค่ะ offer คือจะเอาให้ถูกที่สุด จะเอาให้ถูกที่สุด ราคาจอยน่าจะอยู่ที่ 59 เหรียญนะ เออ จอยคือตัดใจโอเคให้ลูกค้าไปใส่เถอะเขาน่าจะอยากได้มากเพราะเขาพยายาม offer ภายใน 1 สัปดาห์นะคะ ต่อมาคือแบรนด์ Zara ซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว9เหรียญ99 ตอนที่ Zara ลดราคานะคะ ขายไปที่ 44 เหรียญ ต่อมาเป็นกางเกง Levi's สาจอยซื้อตอนป้ายเหลืองลดราคาในร้าน TJ Maxx นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ 6 เหรียญนะคะ ขายไปที่ 27 เหรียญ โอเค อันนี้คือสินค้าทั้งหมดที่จอยขายได้ภายใน 1 สัปดาห์เนาะ คือบอกไปแล้วว่ากำไรที่จอยได้อยู่ที่ 25,542 บาทนะคะ อันนี้คือคร่าวๆนะคะกำไรที่จอยได้นะคะ เป็นไงบ้าง เรียนรู้กันเยอะมากขึ้นไหมสังเกตดูดีๆนะว่าจอยเริ่มขายสไตล์ไหนได้ แล้วรีบออกไปหาเอามาขายกันนะคะ จะได้ทำกำไรได้เยอะๆ เดือนนี้เราเริ่มขายดีกันแล้วนะ เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 นะคะ เป็นเดือนที่ขายได้แบบยาวๆเลย เดือน 4 เดือน 5 เนี่ยเป็นเดือน peak บอกเลยเป็นเดือน peak แล้วคือทุกปีอ่ะคือจอยจะทำสต็อกเอาไว้เนาะแล้วเราจะมองว่าเฮ้ยในแต่ละเดือนเราขายลักษณะเสื้อผ้าแนวไหนไปในเดือนไหนที่เราขายดีนะคะ ก็เดือน 4 เดือน5นี่แหละนะคะ พยายามรีบไปหาของมาขายกันนะคะ โอเคยังไงคลิปนี้จบแล้วอยากจะบอกว่าหลังจากนี้ไปคลิปฉาชิ่งห้ามพลาดเด็ดขาดคือขายดีมาก ขายดีมากจริงๆนะคะ ติดตามรอดูนะคะ โอเค ยังไงคลิปนี้แม่ค้าไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดี